สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอ ในเรื่องของส่วนประกอบแล้วก็วิธีการตรวจสอบวาล์ว ซี จี เอ สามห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งวาล์ว ซี จี เอ สามห้าศูนย์ เป็นวาล์วที่ใช้สำหรับอิทิลีนออกไซด์แก๊สนะครับ หรือแก๊สที่เป็น flammable แก๊สไวไฟ หรือแก๊สที่เป็น toxic gas แก๊สพิษต่างๆนะครับ ในรูปภาพที่เราเห็นเนี่ยครับก็คือรูปร่างลักษณะโดยทั่วไปรูปร่างภายนอกของวาล์ว ซี จี เอ สามห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งวาล์ว ซี จี เอ สามห้าศูนย์ ที่เราใช้อยู่กันณปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีลักษณะแบบที่เป็น hand แล้วก็ no hand นะครับ เราจะสังเกตเห็นบริเวณเกลียววาล์วตรงนี้นะครับ จะเป็นจะเป็นหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หรือเป็นวาล์วเกลียวซ้ายนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในสไลด์ถัดไปนะครับ เราจะมาดู drawing ของวาล์ว ซี จี เอ ซี จี เอ สามห้าศูนย์ กันนะครับ ครับในส่วนของ drawing valve CGA สามห้าศูนย์ นะครับ ก็จะระบุไว้เลยนะครับว่าส่วนประกอบหรือ part นะครับที่ใช้ในการประกอบเป็นวาล์วหนึ่งตัวนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งวาล์วยี่ห้อนี้นะครับ ก็จะมี part ที่มีองค์ประกอบด้วยกันทั้งหมดอยู่ สิบสาม part ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวในสไลด์ถัดไปเนี่ยเราก็จะมาอธิบายว่าในแต่ละส่วนของ part มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มันทำมาจากอะไรบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวหน้านี้นะครับ ผมขออธิบายในส่วนของ drawing ที่ระบุสเปคต่างๆมาก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของตัวแรกนะครับที่ drawing ได้ระบุมาก็คือตัว hydrostatic test pressure นะครับ ซึ่งวาล์วยี่ห้อนี้นะครับ แล้วก็โมเดลนี้นะครับค่า hydrostatic test จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมฟอร์สต่อตารางเซนติเมตรนะครับ ในส่วนของตัว gas leak test pressure นะครับ เขา test มาให้เราที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมฟอร์สต่อตารางเซนติเมตรนะครับ ในส่วนหัวข้อถัดไปก็คือตัว Bursting Pressure of Safety Valve Disc นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบถึงสองร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมฟอร์สต่อตารางเซนติเมตรนะครับ ตัว Bursting Pressure ตัวนี้คืออะไรนะครับ ก็คือเมื่อมีเหตุการณ์อะไรหรือตัว pressure ภายในท่อมันสูงขึ้นนะครับ ตัว Bursting Disc ตัวนี้นะครับ จะแตกนะครับ เพื่อเป็นการระบายหรือเป็นการ release แก๊สออกจากตัว cylinder นะครับ เพื่อป้องกันอะไร เพื่อป้องกันตัว cylinder ระเบิดนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดความรุนแรงมากกว่าที่ตัว Bursting disc ตัวนี้แตกนะครับ Bursting disc อยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ครับที่เราเห็นจะเป็นรูๆอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านในก็จะมีตัวเป็นตัว burst disc นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าลักษณะเป็นยังไงครับ มันจะแตกออกมาก่อนทำให้มีการปลดปล่อย pressure ออกมาจากภายในท่อนะครับ ทำให้ลดแรงดันภายในท่อออกมาก่อนที่ pressure จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จน over เกินแรงดันที่ท่อแก๊สท่อนั้นสามารถทนทานได้นะครับ ในส่วนของหัวข้อต่อไปก็คือเป็น melting point of crucible metal นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า องศาเซลเซียสบวกลบห้านะครับ ตัวนี้คืออะไรครับ ตัวนี้คืออุณหภูมิสูงสุดที่วาล์วสามารถสามารถรับได้นะครับ ถ้าหากว่าอุณหภูมิสูงเกินกว่านี้นะครับ อาจจะทำให้ตัวทองเหลืองนะครับ หลอมละลายได้นะครับ ในส่วนของข้อต่อไปนะครับหัวข้อสุดท้ายก็คือน้ำหนักนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามสอง ปอนด์นะครับ หรือประมาณ ศูนย์จุดหก กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ตรงตัวเลขที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นตัวที่กำหนดไว้นะครับ ว่าตัว outlet inlet อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อย่างเราเห็นที่เราคือ outlet อ่าเอาขอ inlet ก่อนนะครับ ก็จะเป็น standard เจ ไอ เอส บี แปดสองสี่หก นะครับ เป็นเกลียว taper สามทับยี่สิบหก นะครับ สิบสี่ ที ทับ ไอ เอ็น นะครับ อันนี้จะบอกลักษณะว่าใช้ใช้ standard ไหนนะครับ ในการผลิต แล้วก็เกลียววาล์วเป็นแบบ taper นะครับ สามทับยี่สิบหก แล้วก็มีกี่เกลียวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว outlet นะครับ ก็จะกำหนดระบุไว้นะครับว่าเป็น ซี จี เอ นะครับ standard นะครับ number คือ สามห้าศูนย์ นะครับ บอกขนาดความกว้างนะครับ ลักษณะของเกลียวมีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ ความสูงความยาวเท่าไหร่นะครับ จะมีระบุอยู่ในตัว drawing นะครับ เดี๋ยวสไลด์ต่อไปเรามาดูนะครับว่า part แต่ละชิ้นมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของ part ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็คือตัว body นะครับ ตัว body ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นอทองเหลืองนะครับ เป็น forging brass นะครับ ก็คือทองเหลืองที่นำขึ้นรูปมานะครับ นี่นะครับ ในส่วนของ part number ที่สองนะครับ ก็คือตัว safety valve packing นะครับ safety valve packing จะอยู่ตรงบริเวณด้านในนะครับ เราภาพอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว polyacetal นะครับ เป็นลักษณะสีใสๆนะครับ เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลักษณะคล้ายกับตัวแกนนัทนะครับ แต่จะใสนะครับ เป็น packing ตัวไหนเป็น packing เพื่อเป็นการป้องกันการ leak ของตัว Safety Valve Disc นะครับ อย่างที่เรา บอกไว้เมื่อสักครู่นะครับว่า ในกรณีที่ over pressure มานะครับ ตัว Safety Valve Disc ตัวนี้จะแตกก่อนนะครับ เพื่อ release หรือปลดปล่อยตัวแรงดันภายในท่อออกนะครับ ตัว Safety Valve Disc นี้นะครับทำมาจากตัว Copper Plate นะครับ ลักษณะก็จะเป็น คล้าย ทองแดงนะครับ สีเป็นเหมือนกับเป็นสังกะสี ทองแดงอ่าเป็นสีคล้ายสีอะไรสี เป็นทองแดงนะครับ เป็นสีทองแดงเลยนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับก็คือตัว Safety Valve Nut นะครับ เป็นตัวคล้ายๆเป็น Housing เป็นที่เก็บของตัว Safety Valve Disc แล้วก็ Safety Valve Packing นะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตให้ดีเมื่อสไลด์ที่แล้วนะครับ จะมีรูอยู่สองรูนะครับ เพื่อ ใช้ในการปลดปล่อย Release Pressure ออกมาจากตัว Cylinder นะครับ ครับตัวนี้ก็จะทำมาจากตัวทองเหลืองนะครับ เป็น Forging Brass นะครับ ในส่วนของ Part Number ที่ห้านะครับ เป็น Thread Stem Axis นะครับ ตรงนี้นะครับก็ทำมาจากตัว Brass นะครับ แล้วก็ในส่วนของ บริเวณ รูปร่างหน้าตัดตรงด้านด้านตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวไนลอน ซิกซิกนะครับ เดี๋ยวในสไลด์ถัดไปนะครับ เราจะมา ดูการ ตรวจสอบ ตัว Thread Stem Axis นะครับ แล้วก็ลักษณะของตัว ไนลอนซิกซิกนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะครับ เดี๋ยวสไลด์นี้จะขออธิบายองค์ประกอบทั้งหมดก่อนนะครับ ในส่วนของตัว part number ที่หกนะครับ เป็นตัว spindle นะครับ ก็เป็นตัว ที่ใช้ในการเปิดปิดนะครับ หรือเป็นตัวเป็นตัวบังคับนะครับ เพื่อที่จะหมุน ให้ตัว Thread Stem Axis นะครับ ไป ประกบกับตัว valve body ด้านในนะครับ แล้วก็ เป็นการ หมุนเปิดนะครับ เพื่อคลายตัว Thread Stem Axis ออกมาจากตัว valve body นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว ที่เจ็ดนะครับ เป็น gland packing เป็นตัว กันรั่วนะครับ ระหว่างตัว gland nut กับตัว spindle แล้วก็ตัว Thread Stem นะครับ ในส่วนของตัว gland nut นะครับ ทำมาจากเทฟลอนนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นตัว gland nut นะครับ gland nut ตัวนี้ทำมาจากตัว brass นะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีตัว O-ring อยู่สองตัวนะครับ ตรงนี้ ส่วนตัวต่อไปนะครับ part ตัวที่ เก้า ก็คือเป็น hand wheel packing นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นตัวที่ใช้ในการป้องกันการรั่วนะครับ ระหว่างตัว grand nut กับตัว hand wheel นะครับ เมื่อเรามีการคลายขึ้นมานะครับ ตัว ต่อไป part ตัวที่ สิบนะครับเป็นตัว hand wheel นะครับ ตัว hand wheel นี้จะใช้ในการเปิด ปิดวาล์วนะครับ จะสังเกตว่าตัว hand wheel ตัวนี้นะครับ จะ บรรจบเข้าอยู่กับตัว spindle นะครับ ที่ใช้ในการหมุนตัว teat stem นะครับ เพื่อให้ไป ประกบหรือเป็นตัวคลาย ไม่ให้ประกบระหว่างตัว teat stem กับ ตัว valve body นะครับ ในส่วนต่อไปเป็นตัว ที่ สิบเอ็ด นะครับ เป็น เมื่อกี้ตัว hand wheel ก่อนนะครับ hand wheel นี่ทำมาจากตัวอลูมิเนียมอลลอยนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปเป็นตัวที่ สิบเอ็ด นะสปริงนะครับทำมาจาก stainless steel นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ช่วยในการบังคับในการเปิดปิด ตัว handle กับตัว teat stem นะครับ แล้วก็ grand nut นั่นเองนะครับ ตัว spindle แล้วก็ตัว ที่ สิบสอง นะครับ เป็นตัว spindle nut นะครับ ก็เป็นตัวที่ล็อกระหว่าง hand wheel เข้ากับตัว spindle นะครับ ตัวนี้ทำมาจาก zinc alloy นะครับ แล้วก็สุดท้าย O-ring นะครับ เมื่อกี้เราได้พูดไปแล้วนะครับ ตัว O-ring ทำมาจาก synthetic rubber นะครับ ครับที่อธิบายมาทั้งหมดนี้คือเป็น ส่วนประกอบของตัววาล์วทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวใน สไลด์ถัดไปแล้วก็วิดีโอถัดไปเราจะมาดูนะครับ วิธีการ ตรวจสอบ วาล์วนะครับ หลังจากที่เราถอดออกมาจาก cylinder แล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นการ repairing แล้วก็การทดสอบว่า spare part แต่ละ ตัวแต่ละ part ยังสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ มีตัวไหนที่มีความจำเป็นที่เราต้องเปลี่ยนมันบ้างนะครับ เมื่อมีการใช้งานไปนานๆนะครับ มันก็ต้องต้องมีการสึกหรอ แล้วก็มีการเสื่อมสภาพไปตามระยะเวลาที่เราใช้งานนะครับ เดี๋ยวยังไงไปดูสไลด์ถัดไปนะครับว่ามีตรงไหนบ้างที่เป็นจุดสำคัญที่เราจะต้องทำการตรวจสอบนะครับ นี่นะครับเป็น จุดสำคัญหรือตัวสำคัญนะครับ ที่ถือว่าเป็น หัวใจของ การที่วาล์วจะรั่วหรือไม่รั่วเลยนะครับ นั่นก็คือตัว Teat Stem Axis นะครับ เราจะเห็นว่าลักษณะนะครับ การชำรุดหรือการเสียหายของตัว Teat stem นะครับ ลักษณะแรกก็คือเป็นตัวนี้ครับเป็น crack นะครับเป็นแตกออกมาเลยนะครับ ลักษณะที่สองก็คือเป็น dent นะครับเป็นรอยบุ๋มลงไปนะครับเกิดจากการใช้งานหรือว่าเกิดจากการที่เราเปิดปิด วาล์วแรงเกินไปนะครับทำให้ตัวนี้นะครับก็ค่อยสึกไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ ก็เหมือนกันนะครับเป็น dent เหมือนกันนะครับเป็นรอยบุ๋มลงไปเลยนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นการ compare กันนะครับระหว่างตัว Teat stem axis นะครับ ใหม่กับ เก่านะครับ เราเห็นว่าตัวใหม่ครับก็จะราบเรียบมาเลยนะครับไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะครับ แล้วก็วาล์วเก่านะครับที่เราได้ใช้งานไปแล้วก็จะเกิดรอย dent รอยบุ๋มลงไปนะครับหรือแม้แต่เป็นรอย scratch นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ หรือเป็นวาล์วใหม่เองนะครับแต่เราจะเห็นร่องรอยของการมีเป็นรอย scratch แล้วก็หรือว่าอาจจะเป็น ที่แบบว่าผู้ผลิตเองนะครับทำออกมาเป็น reject มานะครับมันจะเป็นรอยๆอยู่นะครับถามว่าตัวนี้นำไปใช้งานได้ไหมก็อาจจะสามารถใช้งานได้นะครับแต่ ใช้ไปได้ไม่นานอาจจะเป็น scratch หรือเป็น dent ได้นะครับเพราะว่าเป็นมีร่องรอยอยู่นะครับ นะครับตรง ที่สไลด์ที่แล้วที่เราบอกว่า เราจะมาดูตัวไนลอนซิกกันนะครับตรงนี้นะครับเราจะเห็น ด้านตรง สีใสๆตัวนี้ครับคือไนลอนซิกนะครับที่เป็น ตัวสำคัญนะครับ ซึ่งเวลาเราเปิดหรือปิดนะครับตัวไนลอนซิกตัวนี้ครับจะไปประกบกับตัววาล์ว body ด้านในนะครับ เพื่อเป็นตัว seal ในการเปิดปิดไม่ให้วาล์ว leak หรือรั่วได้นะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัว packing นะครับเป็น เราจะเป็นเทปรอนนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราใช้เป็นนานๆนะครับมันก็จะเป็นรอย dent นะครับรอย บุ๋มลงไปอย่างนี้นะครับ อาจจะทำให้วาล์วเรารั่วได้ครับทุกครั้งที่เรามีการถอดออกมาแล้วครับเราต้องตรวจสอบตรงนี้ให้ดีนะครับว่ามีรอยบุ๋ม เยอะหรือไม่นะครับแล้วก็มีสิ่งสกปรกอะไร ติดอยู่หรือเปล่านะครับเราต้องทำความสะอาดให้ ดีนะครับ เพื่อที่เราใส่ใส่กลับเข้าไปใหม่แล้วนะครับอาจจะทำให้มันรั่วได้นะครับตรงนี้จะเป็นการเปรียบเทียบครับระหว่างตัว packing นะครับใหม่กับเก่านะครับ ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็น ใหม่นะครับจะไม่มีรอยบุ๋มเลย ของเก่าก็จะเป็นรอยบุ๋มครับตรงนี้นะครับให้เราแกะออกมาจากตัววาล์วนะครับ ตัว แกนนัทนะครับแล้วก็มาตรวจสอบให้ดีนะครับ ถอดออกมากลับมาดูทั้งฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ หากว่ามัน สังเกตนะครับถ้าหากว่ามันบุ๋มลึกไปเกินไปหรือทั้งสองฝั่งเป็นรอยบุ๋มลึกไปแล้วก็ให้ทำการ reject ไปเลยนะครับ ไม่ต้องนำมาใช้งานนะครับ